The Trainer รุ่นที่ ห้า ปอประทับใจอะไรในคอร์สสองวันนี้ สิบแปด สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา สิ่งที่ปอประทับใจเลยก็ครูผู้สอนนี่แหละค่ะเทรนเนอร์ของเราเลยก็คือโอปป้าอีสานเรามีความมั่นใจว่าเราได้ตามถูกคน ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องหาคนที่เราอะค่ะเราเดินตามแล้วเขาสามารถจูงเรานำพาเราไปประสบความสำเร็จด้วยความเร็วและความแรง เพราะโอป้าอีสานมีความเก่งในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องของออนไลน์ เรื่อง เอ็น แอล พี เรื่องการตลาด แต่การตลาดไม่ธรรมดาเนาะ วางกลยุทธ์เก่งมาก เพราะในด้าน business อะที่ผ่านมา สิบเจ็ด ปี โอ้โห กับองค์กรดังๆ สร้างยอดขายมากกว่าร้อยล้านบาท ว้าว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 แสดงว่าอะไรคะ นี่แหละค่ะ ตัวจริงเราก็อยากรู้นะคะ ก่อนที่ปอจะเข้าคอร์ส ปอต้องตามไปดูตัวก่อน เราจะเห็นคนคนนั้นจากอะไรคะ จากไลฟ์สดนะคะ เราต้องไปดูในไลฟ์สด ปอก็ตามดูนะคะ ตามเช้าตามเย็นในไลฟ์สด จนเราได้ฟัง แล้วเราได้ยิน แล้วเราก็ได้เห็นกับตาว่า เฮ้ย เจ๋งอะ เก่งอะนะคะ เขาไม่ใช่แค่คนที่มีความรู้แล้วเอามาบอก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 อ่าแล้วก็คุณก็ไปสร้างผลลัพธ์คุณจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่รู้ แต่โอป้าอีสานเขามีประสบการณ์ในทุกๆด้าน เลยเอาเรื่องนู้นมาเชื่อมเรื่องนี้ เอาเรื่องนี้มาเชื่อมเรื่องนู้น กลายเป็นว่าเฮ้ยเราอะค่ะ คนที่เรียนได้ประโยชน์ ทุกๆคนในคอร์สเชื่อเถอะว่าที่เข้านะ ทุกคนเห็นความสำเร็จไวขึ้น ทุกคนเห็นความชัดเจนในตัวเองมากขึ้น ทุกคนมีความกลัว แต่โอป้าอีสานปลดล็อกให้เราทุกคน ทำให้ทุกคนน่ะก้าวข้ามผ่านเรื่องบางเรื่องไปได้เห็นไหมคะว่า เพราะอยู่ในตัวโอป้าอีสานคนเดียวทั้งหมด ทำให้เราโชคดี วันนี้ปอปอนะคะ ได้เข้าคอร์สรู้สึกว่าหูยชีวิตนะคะ เงินห้าหลักเบเบชิวๆ เราเริ่มต้นหกหลักแบบสบายสบายแล้วค่ะแบบสบายสบาย เพราะโอป้าอีสานให้ความรู้เราแบบเต็มอิ่ม มากไปกว่านั้นไม่พอสองวันจบแล้วไม่จบนะคะ มีติดตามต่อ coaching กลุ่มส่วนตัวอีกอุ้ยแบบจับมือทำกันเลยหาที่ไหนได้นะคะ เอาแบบว่าไม่เป็นเหรอ ไม่เป็นตัดต่อเอ่อเพจคุณยังไม่มีใช่ไหม TikTok คุณยังไม่เล่นใช่ไหม YouTube คุณยังไม่เป็น มีอยู่ในนี้ทั้งหมด แก้กันให้ช็อตต่อช็อตชอบมากๆเลยนะคะ ได้ใกล้ชิดกับเทรนเนอร์ดังๆ แล้วเป็นกันเองมากๆกับโอป้าอีสาน ฉันเป็นคนที่เร็วและมาแรงในโลกออนไลน์ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันทำได้ ฉันไปต่อ ฉันควบคุมทุกสถานการณ์ ฉันเอาอยู่ โค้ชปอสอนไลฟ์สด ทุกการไลฟ์เราจะไร้ความกลัว บ๊ายบายค่ะ